10 ลำ ลำละ 500 สมมตินะ ก็ใช้ได้นะ 10,000 บาท ปีละ 10,000 บาทต่อกอ ถ้าเราปลูก 4 คูณ 4 นะ หรือจะปลูก 6 คูณ 6 อะ สมมติปลูก 6 คูณ 6 ไร่หนึ่ง 44 ต้น 44 ต้นกอละหมื่น โอ้ ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงไผ่ คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับกอไผ่เฉียงรุนครับ เฉียงรุนกอนี้เนี่ย เราปลูกกิ่งตอนเมื่อประมาณ 10 ปี กอนี้นะครับ ประมาณ 10 ปี ก็ได้พันธุ์มาจากทางอะไรแล้วเนาะ ที่สุราษฎร์นะ เป็นรุ่นพี่แม่โจ้นะครับ เขาก็ทีนี้จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย ได้มาสองกิ่งครับ แต่กอนี้โตดีหน่อยนะครับ กอนู้นก็โตดี แต่ว่าเราตัดยอดหมดเลยไม่สวยนะครับ นี่คือตอนนี้ลำของเขานี่อยู่ที่ประมาณน่าจะ 6 นิ้วได้อยู่แล้วครับ 6 ถึง 7 นิ้วนะครับ นี่เราไม่ได้วัด แต่เรามองลักษณะเราพอออกแล้วครับเนี่ย 6 ถึง 7 นิ้ว แล้วก็โอ้โห แข็งโป๊กนะครับ แล้วดูปีนี้ โอ้โห หน่อดีจังเลย เดี๋ยวเราช่วยกันนับนะครับ ว่ามีกี่หน่อนะครับ เริ่มต้นจากตัวนี้ครับ ที่มีกิ้งกือนี่นะ หน่อนี้ หนึ่ง สอง อันนี้นี่หน่อหนึ่ง เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม นี่หน่อล่างเลยนะ สี่ ห้า ห้าแล้วมามุมนี้ครับ แต่ช่วงนี้มันเป็นเข้าพรรษาไง เลยออกละ ห้าละ ไปไหนละ หก หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้วนะ เก้าหน่อแล้วนะครับ เก้าแล้ว เก้าแล้ว เก้าแล้วนะ อ้าว อยู่นี่ครับ 10 นี่ หน่อนี่ 10 10 แล้วนะ 11 นี่ 12 อ้าว ในมุมนี้ 12 แล้ว เอาไป 12 แล้ว อุ้ย อุ้ย เดินไม่ได้ 12 แล้วนะ เอาเคลียร์หน่อย 12 แล้วนะ 13 14 15 16 นี่ เจอนี่อีกหน่อเห็นไหม 16 ในตีนเต่าเนี่ย 16 16 แล้วครับนี่ 16 แล้วนะ 16 แล้ว เอามานี่ 17 โอ้ย 17 แล้ว 17 แล้วนะ อันนี้จะนับไหมเนี่ย ไม่นับเนี่ย 18 18 อันนี้ 18 แล้วนะ ไม่มีแล้วมั้ง 19 20 21 22นี่22 22นะ ไหนอะอันไหนอีก22นี่23นี่มุดอยู่นี่23น่าจะไม่มีให้มั้งตรงนี้23แล้วนะ มาดูหน่อย23แล้ว24 25 26 26ครับ กอนี้26หน่อ ออก เขาเรียกเข้าพรรษาคือตัวนี้เราจะเรียกว่าไผ่ตรงตระกูลไผ่ตรงหนักเฉียงรุนนี่นะมันก็เป็นตระกูลเดียวกับพวกไผ่ตรงหนักแหละ นะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่คันลุงก็อย่างที่บอกบอกหลายคลิปแล้วก็คือเรายังไม่ค่อยกระหลักอยากการันตีนะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้คุ้นเคยมากไม่ได้มาเก็บไม่ได้มาตัดอะไรเงี้ยแต่เราดูมันก็มีขนนะ มีขนนะ แต่ว่าขนแบบกำมะหยี่ไม่คันหรือเปล่านะแต่ว่าลำแล้วใช้ได้เลยสวยเลยเนี่ยเรากำลังเร่งจำนวนอยู่ครับเร่งจำนวนก็คือเราก็ไปได้มาจากของลุง หมอสิทธิ์นะครับได้มาจากหมอสิทธิ์บ้านคลีรอบที่อยู่กาญจนดิษฐ์ด้วยส่วนหนึ่งแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ได้มาจากเขาบอกใกล้ๆอุทยานแห่งชาติคลองพนมเลยสุราษฎร์เลยซึ่งเราก็เคยไปดูถ้าเกิดเรามีรูปภาพให้เห็นหน่อยก็ดีนะที่เราไปอยู่ที่ไอ้ภาพของอุทยานแห่งชาติเลยสวยมากเนี่ยเราก็ไปเอามาแต่ว่า10 ปีแล้วครับนี่ถ้าสมมตินะอย่างเนี้ยอยู่กับบ้านเราเนี่ยนะครับอยู่กับบ้านเราถ้าไซส์อย่างนี้เนี่ยนะครับเราเคยไปสำรวจมาทีหนึ่ง6 นิ้ว600 7 นิ้ว700อะไรประมาณนี้5 นิ้ว500เขาขายนิ้วละ100แต่ตัดแล้วก็ช่วยส่งให้แต่ว่าหนึ่งลำเนี่ยที่บอกเนี่ยนะเขาอาจจะได้2 ท่อนหรือ3 ท่อนก็แล้วแต่ดูนี่แล้วความหนาหนาดีมากเลยนี่หนาบึกเลยครับนี่ นะก็อันนี้ก็เป็นไอเดียว่า20 กว่าๆไปแล้วล่ะ ก็แสดงว่าถ้าเกิดมันได้ ปีหนึ่งสัก20 ลำ นะ20 ลำลำละ500สมมตินะ ก็ใช้ได้นะ10,000 บาท ปีละ10,000 บาทต่อกอถ้าเราปลูก4 คูณ 4นะหรือจะปลูก6 คูณ 6อะสมมติปลูก6 คูณ 6ไร่หนึ่ง44 ต้น44 ต้นกอละหมื่นโอ้นี่เขาเรียกว่าดีดลูกคิดรางแก้วเลยไร่ละ400,000 กว่าเฉพาะขายลำนะ ขายลำแต่ถ้าเกิดขายลำก็ไม่ได้หน่อละพูดง่ายนะแล้วแต่เราแต่อันนี้สวยครับผมก็มองว่าใช้ได้เลยนะครับนี่แล้วตอนนี้ฝนมันชุ่มเลยที่ลุงใส่อย่างนี้คืออะไรรู้ไหมมันยุงเยอะ นะเราจะบอกว่ามุงเยอะยุงครับไม่ใช่มุงเยอะยุงเยอะนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยลำสวย นะสำหรับท่านที่จะเอาไปทำกระท่อมกระเทิมนี่อย่างดีเลย อย่างดีเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราเก่งในการเอาไปแปรรูปเพิ่มก็ยิ่งได้มูลค่าเพิ่มอ้าวลุงกลมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ รูปของที่อุทยานแห่งชาติคลองพนม และตอนนี้เรากำลังเร่งจำนวนอยู่ครับ มีกิ่งตอนอยู่แค่4 5 6 ต้นแค่นั้นเองนะครับ กิ่งตอนที่เราได้มาจากบ้านคีรีรอบเอามาขยาย ก็สามารถที่จะไปปลูกได้แล้วนะครับ มีแบ่งปันบ้างเล็กน้อยไม่เยอะนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ